เวลาที่อจไปในสถานที่มงคลใดก็แล้วแต่จะเชิญไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์เพื่อมาถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่เคหสถานนั้นๆนะครับ แล้วก็วันนี้เรามีโอกาสได้มากราบปู่แสย่าแสที่นี่ เราจะมาที่ฐานถามปู่แสย่าแสนะครับว่าหากลูกหลานคนใดคนหนึ่งที่มีบุญสัมพันธ์ในการดูคลิปของอจแล้วได้มากราบที่นี่ปู่แสย่าแสอยากจะบอกอะไรผ่านไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์หนึ่งใบครับ ให้ขึ้นว่าชูชกครับ ชูชกก็คือหากคุณปรารถนาคือถ้าคุณไม่มีกินมีใช้หรือว่าไม่มีอาชีพใดๆเนี่ยให้มาขอปู่แสย่าแสนะ เพราะฉะนั้นนะ ให้ทุกคนมาขอหวยเอางี้ดีกว่าอจจับให้ได้เลยไหมครับ คืออจไม่รู้ว่าอจจะตัดใน EP ไหน ถ้าโดนจิตโดนใจ EP ไหนก็ EP นั้นนะครับย่ากับปู่3ใบเลยนะ เลขแรกนะครับ เลข2นะครับย่า นี่นะครับแล้วก็เลข3นะครับ นี่ ปรารถนานะครับย่า